สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ของครูเกษตรพอเพียงเพียงพอนะครับ วันนี้จะมาขอคุยทักทาย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม Facebook รับชม YouTube ของช่องครูเกษตรพอเพียงกันมาด้วยดีมาตลอดนะครับ ขอบคุณในการติดตามในการกดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนฝูงดูที่เป็นมาด้วยดีมาตลอดนะครับ มีคนถามเกี่ยวกับว่าช่องนี้ ได้ทำเกี่ยวกับอะไร ตอบได้เลยว่าผมทำเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสานและก็จารีตประเพณีไทยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงคลิปต่างๆไปแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม คลิปนะครับ จะลงเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสาน สลับเกี่ยวกับการจารีตประเพณีไทยต่างๆนะครับ ช่วงก่อนก็วันหลายวันก่อนเดือนหกเป็งผมก็ได้ลงเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับการสรงน้ำพระธาตุวัดดอยน้อยศรีบุญเรืองของอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ก็มี เอฟ ซี หลายท่านได้ไปร่วมทำบุญของวัดเป็นอย่างหนาฝาคั่งกันเลยนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ไปกดไปดูไปเยี่ยมไปชมติดตามกันมากมายขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมในนามเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดสื่อสารผ่านไปยังสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ร่วมมาทำบุญขอขอบคุณแทนทางวัดทางเจ้าแทนเจ้าอาวาสแทนคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับในการทำคลิป YouTube ของผมก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอแอดมานพศรีศรีพรหมนะครับ สี่ศูนย์ห้าแปด ก็จะกดเข้าไปดูได้คลิปต่างๆที่ลงไว้แล้ว ตอนนี้ก็ สามร้อยห้าสิบสาม คลิปแล้วครับ เป็นเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็จารีตประเพณีไทยด้วย ลงสลับปรับเปลี่ยนกันไปเป็นช่วงๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้ว ช่วงช่วงนี้ขณะนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ท่าน ยอดดูก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งนะครับ ยอดเวลาชม หนึ่งร้อยหก ชั่วโมงนะครับ ยังต้องการ เอฟ ซี อีกมากที่จะเข้ามาในการติดตามขอเป็นแรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย จากใจจริงของครูเกษตรพอเพียงเพียงพอนะครับ สวัสดีครับ